พวกเองจะให้พี่ได้โชว์ความหล่อแบบเดียวๆไม่ได้เหรอฮะ ฮะ เอ้ยเดี๋ยวอย่าทำร้ายพี่ขนาดนี้พี่จะตีลังกาแล้ว พวกเองจะให้พี่โชว์ความหล่อแบบ โดดเดี่ยว <laughs> โชว์กับเปียวด้วยเอ้ยมาอีกแล้วเพื่อนบ้านไอ้โอ้โหไอ้ตัวกระเปียก โอ้ย เอ้ยอย่าไป กัดกันเหมือนหมาเลยไม่ต้องมาจุ๊บพี่พี่ยังไม่แปรงฟัน โอ้โห เฮ้ยพี่ซื้อยามาทาให้แล้วเดี๋ยวพี่ทาให้ข้างหลังเองอ่ะมันเป็นในรังแค นะ ไอตัวกระเปียกโอ้โหดูมันจะจุ๊บอย่างเดียวเลยพวกเองเนี่ยโอ้โหแย่งซีนกันน่าดู โอ้โห โอ้ยเฮ้ย มานี่มา นายทำท่าเหมือนไก่หน่อยดิ อีเช้า FC จ๋า ไอ้นี่ก็อิจฉาน้องแย่งซีนกันจริงๆเลยอุ้ยยิบปึ๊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 บพี่เขาผมขี่หน่อยได้ไหม โดนเขางับก็ไม่สนใจ จะเซลฟี่ก็ไม่ได้ ต้องมีตัวป่วนมา อันนี้หมาเพื่อนบ้าน มากินข้าวกับอาจารย์บิ้วทุกวันกลายเป็นหมาอาจารย์บิ้วไปแล้วนะจ๊ะ FC จ๋าไอตัวกระเปียกเฮ้ย เล็บมันก็คมมาก ไอตัวนี้งอนเลยน้อยใจเลยเฮ้ยมานี่มา เฮ้อพวกเองนี่ มาเซลฟี่ก่อนเดี๋ยวเองอย่าเพิ่งน้อยใจเฮ้ย ไม่ต้องยิ้มใส่กันหรอก เดี๋ยวมันจะแงบโดนพี่ เดี๋ยวเองจะแงบโดนมือพี่นะ แน่นิสัยไม่ดี เอ้ยไม่ต้องยิ้มให้กัน มานี่เขาไม่ให้เล่นด้วยก็ไม่ต้องไปเล่น มานี่มา เฮ้อพี่จะเดินไปหาซื้อกับข้าวกินไม่ได้ไปสักทีหรอกเพราะพวกเองเนี่ย3 ตัวเนี่ยไป มา เฮ้ยเจริญพรโยมญาติ นั่นไง เฮ้ย ไหนมีฝรั่งกินไหม ฝรั่งต้นนี้รสชาติมันแซ่บนะจ๊ะ FC จ๋าปีนแล้วมัน อร่อยมากๆเลย เฮ้ยเองอย่าเห่าคนหล่อได้ไหม มา ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำก้าวเดินเดินตามไอ้ตัวกระเปียกโชว์ความหล่อ เห่าอาจารย์บิ้วทำไม ไอ้เจ้าเปียกโชว์ความหล่อเป็นดารา เฮ้ย พวกอีก ไม่ต้องกัดกันเลย กัดกันเหมือนหมาเลย พี่จะได้ไปตลาดไหมเนี่ย ฮะ เอ้ย อย่าไปกัดน้อง ไม่ดี นิสัยเหมือนหมาเลยพวกเอ็งเนี่ย <laughs> โอเคนะจ๊ะ FC จ๋า โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยจนท้องแข็ง ข้างหน้าก็มีอีกสองสามตัว โอ้โห ด่านรอต้อนรับอาจารย์บิ้วเพียบเลย